สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งห้าสามนะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เราจะ มาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งห้าสามนะแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับบ้านมุงพระเครื่อง ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ผมจะลงไลฟ์ประมาณตีสี่กว่าๆกับ รอบที่สองก็บ่ายสองกว่าๆถึงบ่ายสามนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะรายการที่หนึ่ง ขยายนะ เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่ก็ ลอยๆตามสภาพนะครับนี่ขอบเขิบกระเทาะนะครับ ตามสภาพเลยนะครับแต่เป็นสมเด็จที่ไหนผมไม่รู้นะครับ ได้มาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้เนาะ รายการที่สอง เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ เนื้อผงนะครับเคลือบสังคโลกนะครับ ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่ออั้นวัดพญาตนะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ รายการที่สาม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่ เป็นรูปหล่อเลยนะ เป็นหลังเขียนอะไรเนี่ย ใต้ก้นมีเขียนนะครับแต่อ่านไม่ค่อยออก เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อเนื้อโลหะนะครับ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ หล่อบึกๆเลยนะหนาๆล่ำๆเลยนะครับนี่ ก้นตะไบนะครับก้นตะไบนะ รายการที่ห้า เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมีคราบกุนะครับนี่ เนื้อหาจัดนะมีคราบกุนะครับมีคราบกุ นี่นะครับ รายการที่หก ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ด ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อออกจะขาวๆหน่อยนะครับนี่ ตามสภาพเลยนะครับนี่นะครับ รายการที่แปด เป็นพระปกนะครับ พระปกมีตะกรุดฝังข้างหน้านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นหลวงพ่อแพรนะครับ อายุเก้าสิบเอ็ดปีหลวงพ่อแพรนะครับเป็นพระปกนะครับ เป็นพระปกนะครับนี่หนาๆเลยนะครับ ออกน้ำมันนิดๆนะมีตะกรุดฝังด้านหน้านะครับเป็นพิมพ์ปกนะครับ พระประจำวันเสาร์เนาะ รายการที่เก้า เป็นพระพิฆเนศนะครับลอยองค์นะครับ พระพิฆเนศลอยองค์นะครับนี่นะครับเป็นเลือโลหะนะครับเป็นโลหะ เป็นโลหะนะครับ พระพิฆเนศนะ รายการที่สิบ เป็นรูปหล่อทองเหลืองนะครับ รูปหล่อทองเหลืองหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเป็นรูปหล่อทองเหลืองหลวงพ่อทบนะครับนี่ นี่นะครับ วิโทษ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านมากเลยนะครับนี่ มีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง เป็นเต่านะครับ เป็นเต่าหล่อทองเหลืองนะครับนี่นะครับ เต่าหล่อโลหะนะครับนี่ นี่นะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อดินสีแดงนะครับ คาดว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์มีย่ามนะอะไรสักอย่างเนี่ยครับเจ้าของเขาบอก ผมเรียกไม่ถูกแล้วนะแต่เขาบอกศิวลีหลวงพ่อกวย หมายเลขที่สิบสี่ เป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเก่าเลยองค์เล็กมากเลยนะครับ แปลกมากเลยนะครับองค์นี้ ด้านหลังเป็นยันนะครับเป็นพิฆเนศร้อยองค์นะครับองค์องค์เล็กนะครับนี่ เล็กกว่าปลายนิ้วก้อยเยอะเลย รายการที่สิบห้า เป็นพระผงนะครับ เป็นเนื้อออกผงยานะครับ คล้ายๆผงยานะ นี่นะครับ รายการที่สิบหก จะเป็นพระพุทธนะครับมีทองข้างหน้าไม่ทราบที่นะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะแต่มีจานหลังเหมือนหลวงปู่บุญนะครับ แต่ว่าเอาไม่รู้ดีกว่านะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาวัดอ่างศิลานะครับ หลังยันกระบองไขว้นะครับ นี่นะครับ ตาวัดอ่างศิลานะครับ รายการที่สิบแปดอันนี้เป็นประหลัดขิกทางพิษณุโลกนะครับ หลวงพ่อทวนนะครับ หลวงพ่อทวนเสือลากหางหรือวัดศรีโสพลนะครับ อันนี้เขาเรียกประหลัดขิกห้าหัวนะครับ ประหลัดขิกห้าหัว รายการที่สิบเก้า เป็นขันนะครับ ด้านหน้ามี เบี้ยแล้วก็มี อะไรนะ เป็นขันนะครับ เจ้าเหรียญเจ้าสัวฝังอยู่นะครับนี่ แล้วก็มีจานด้านหลัง ความกว้างของขันนะครับ อยู่ประมาณห้านิ้วเลยนะครับ ห้านิ้วเห็นจะได้ห้านิ้วเศษๆเลยนะครับห้านิ้วครึ่งนะครับนี่ ความกว้างของขันนะครับ ประมาณห้านิ้วครึ่งนะ แต่ได้มาอย่างนี้เลยแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะนี่ใส่อะไรก็เอาไว้ใส่ของใส่อะไรได้นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยรายการสิบเก้า รายการที่ยี่สิบ เป็นตะกรุดลงรักนะครับ ถักเชือก เป็นตะกั่วนะครับนี่ ลงรักแดงๆเลยนะครับ เป็นตะกั่วนะครับนี่ ลงรักถักเชือกนะครับ ครบยี่สิบรายการนะครับ สนใจแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ